2024 Vespa Sprint 150 i-Get ABS และ 2024 Vespa Primavera 150 i-Get ABS Collection ใหม่ MY 2024 นี้ เขาปรับปรุงให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงรูปลักษณ์ที่สวยงามมากขึ้น วันนี้ MotoRival เราจะพามารับชมกันครับ ต้องบอกว่า Vespa Sprint และ Primavera นั้นถือเป็น 2 โมเดลยอดฮิตครองใจสาวก Vespity ในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่ง Collection 2024 นั้นมีมากถึง 15 คันในทั้ง line-up เรียกได้ว่าออกแบบมาตอบโจทย์สโลแกน ไม่ว่าคุณจะชอบสีอะไรจะเลือกสไตล์ไหน vespa จะอยู่ตรงนั้นเพื่อตอบสนองทุกความต้องการของคุณ ที่เหลือก็แค่อยู่ที่คุณเลือก vespa ที่ตรงกับใจ และสำหรับในวันนี้ครับที่ผมได้บอกไปเราจะมารีวิว 2 โมเดลนี้ก็คือ 2024 ตัว Sprint 150 i-Get ABS แล้วก็ 2024 Primavera 150 i-Get ABS เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว Vespa Sprint 150 i-Get ABS กันก่อนเลย Sprint 150 ถือเป็นการสานต่อความคลาสสิกจากยุค 60 ด้วยดีไซน์ไฟหน้าทรงเหลี่ยม ในช่วงปี 2024 นั้นเขาจะมากับชุดไฟแบบ Full LED จากเดิมที่ตัวเก่าจะเป็นไฟเลี้ยวแบบหลอดไส้อยู่ ตัวใหม่นี้ให้มาเป็น Full LED หมดแล้ว ไฟท้ายก็reshape ใหม่ โดยจากเดิมครับ ข้างในเขาจะเป็นทรงกลมคันนี้ให้มาเป็นแบบทรงเหลี่ยม เน็กไทแล้วก็ช่องบังแต่มีการปรับรูปทรงให้มันมีลุคโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ตัวปลอกแฮนด์โฉมใหม่นี้จะมีการเพิ่มตุ้มปลายแฮนด์เข้ามา ส่งผลให้การขี่control รถนั้นนิ่งขึ้นด้วย ตัว 2024 ชิวหลัง body ปรับมาเป็นสีดำ หน้าจอมาตรวัดแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลปรับปรุงใหม่ โดยจอดิจิตอลเนี่ยเขาจะปรับให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น 3 นิ้ว และแสดงข้อมูลได้อย่างครบถ้วนมากยิ่งขึ้น และในขณะเดียวกันรองรับการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนด้วยแอปพลิเคชัน Vespa Mia ซึ่งจุดนี้ลูกค้าจะต้องซื้อเป็นออปชันเสริม สวิตช์ทางด้านขวาปุ่มตรงกลางปรับใหม่ให้สามารถดันเลื่อนซ้ายขวาได้ นอกจากนี้รถทั้ง 2 คันเขาจะมีลิ้นชักมาให้ ซึ่งทางด้านในครับจะมีพอร์ต USB นอกจากนั้นช่องเก็บของใต้เบาะยังสามารถวางหมวกกันน็อกแบบ full face เข้าไปได้ 1 ใบ ทั้งนี้ขึ้นกับรูปทรงหมวกกันน็อก ทั้งหมดที่ผมว่ามานี้ทั้ง 2 รุ่นของโฉมปี 2024 ในส่วนของทั้ง Sprint 150 i-Get ABS และก็ Primavera 150 i-Get ABS จะปรับปรุงให้มาเหมือนกัน แต่สำหรับ Sprint 150 นั้นจะมีจุดที่ให้ความสปอร์ตมากกว่า ได้แก่กระจกมองข้างทรงเหลี่ยม รวมไปถึงล้อแม็กดีไซน์ใหม่แบบเกลียว 6 ก้าน 2024 Sprint 150 i-Get ABS มากับราคาค่าตัว 138,900 บาท มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สี ได้แก่สี Yellow Curioso สี Grey Materia และสี White Innocenza คันนี้ครับ มาต่อกันที่ 2024 Vespa Primavera 150 i-Get ABS มันยังคงความเป็น iconic ด้วยดีไซน์ไฟกลมแบบคลาสสิกจากอดีตถ่ายทอดจนถึงปัจจุบัน นอกเหนือจากการปรับปรุงรายละเอียดในหลายส่วนที่เหมือนกันกับ Sprint 150 ตัว 2024 ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นแล้ว ตัว Primavera 150 โฉม MY 2024 นี้ เขาก็จะมากับจมูกบังโคลนด้านหน้าใหม่ เส้นเนคไทจะไม่มีช่องรู กระจกทรงใบไม้ เบาะนั่งมีการเพิ่มลายเส้น ติดตั้งตะแกรงทางด้านหลังมาให้ ซึ่งรองรับน้ำหนักได้ 4 กิโลกรัม ล้อแม็กลาย 5 ก้านสีเงิน 2024 Primavera 150 i-Get ABS มากับราคาค่าตัว 136,900 บาท มีให้เลือกทั้งสิ้น 3 สี ได้แก่สี Green Amabile คันนี้ สี Grey Materia และสี White Innocenza สำหรับเครื่องยนต์ทั้ง 2 คันจะเป็นบล็อก i-Get 4 จังหวะ 3 วาล์ว 155 ซีซี ให้กำลัง 9 กิโลวัตต์ หรือ 12 HP ที่ 7,000 รอบต่อนาที แรงบิด 12.7 นิวตันเมตรที่ 5,750 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านชุดสายพาน CVT สำหรับภาพรวมการใช้งานนะครับ เครื่องยนต์บล็อก i-Get 150 ของ 2 โมเดลคู่นี้เนี่ย ต้องบอกว่า feeling คันเร่งของเขาครับ มันอาจจะดูหนักๆนิดนึง ไม่ได้ feel แบบกระชาก แต่ข้อดีเลยก็คือความ smooth ของเครื่องยนต์ครับ ที่เดินนิ่งๆ แบบราบเรียบนะครับ แล้วก็ความเร็วเนี่ยไต่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพละกำลังต้องบอกว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองแล้วครับ อัตราเร่งช่วงจังหวะเร่งแซงเนี่ยถือว่าทำได้ดีประมาณหนึ่งเลย แล้วก็จากการทดสอบอัตราเร่งถึง top speed ของทางทีมงาน MotoRival เรานะครับ หน้าไมล์ทั้ง 2 คันนี้เนี่ยจะได้อยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ GPS จริงได้เท่าไหร่ครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปทดสอบ top speed ได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน ระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าจะเป็นโช้คอัพแขนเดียว ด้านหลังเป็นโช้ค monoshock ที่ปรับได้ 4 step ในด้านของภาพรวมการใช้งานครับ ต้องบอกว่ารถทั้ง 2 คันนี้เนี่ย vespa เขาออกแบบมาให้เหมาะกับการขี่ใช้งานแบบหล่อๆในชีวิตประจำวันครับ เดินทางทั่วไปที่ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนักนะ แล้วก็มันมีข้อดีตรงที่ว่าไม่ได้รู้สึกแบบแข็งกระแทกแม้ว่าจะซ้อน 2 ก็ตาม แต่อย่างไรก็ดีครับ จากที่ทีมงานเราได้ลองขี่แบบเน้นสมรรถนะที่ความเร็วสูงๆเนี่ยก็อาจจะพบอาการของโช้คอัพดีดบ้างในบางจังหวะที่ต้องย้ำก่อนนะครับว่าขี่ด้วยความเร็วเกินกว่าการขี่ปกติแบบใช้งานทั่วไป จุดนี้ถ้าเกิดใครเป็นสายแบบบ้า performance เนี่ยครับอาจจะต้องไปอัปเกรดในส่วนของโช้คอัพแต่งกันเพิ่มเติมสักหน่อย ด้านของระบบเบรกเขาให้ทางด้านหน้าเป็นจานดิสขนาด 200 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 2 pot มาพร้อมระบบเบรก ABS แล้วก็สายถัก ด้านหลังเป็นดรัมเบรกขนาด 140 มิลลิเมตร ในด้านของประสิทธิภาพระบบเบรกครับ ด้านการทำงานนั้นต้องบอกว่า feel ของตัวแม่ปั๊มบนเนี่ยมันอาจจะดูหนักๆหนืดๆไปสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อความรู้สึกของนิ้วมือเรากดลงไปเนี่ย แต่อย่างไรก็ดีครับ มันก็ยังถือว่าชะลอความเร็วลงได้เหมาะสมกับพละกำลังของตัวรถที่มี ต้องบอกว่าถ้าเกิดขี่ใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ถ้าเกิดใครสายซิ่งที่ชอบซัดมาหน่อยเนี่ยอาจจะต้องยกเผื่อระยะเบรกกันให้เร็วสักนิดหนึ่ง สรุปแล้วครับ 2024 Vespa Sprint 150 i-Get ABS และ Primavera 150 i-Get ABS ทั้ง 2 โมเดลนี้ครับ ถือเป็นโมเดลยอดนิยมของทาง Vespa ในรุ่นกลาง ซึ่งเขาเนี่ยยังให้ความคล่องตัวดีอยู่สำหรับการขับขี่ในเมือง และยังมีพละกำลังครับที่เหมาะสมสำหรับการขี่ใช้งานในชีวิตประจำวัน นอกเหนือจากเรื่องของไฮไลท์ที่ปรับปรุงตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ใน Line Up MY 2024 ของทั้ง 2 โมเดลนี้เนี่ยเขามีรถให้เลือกมากถึง 15 คันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกความต้องการของเหล่าเวสปิตี้ในประเทศไทย ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจแล้วก็สามารถไปติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย vespa ทั่วประเทศครับ สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ฝากคุณผู้ชมทุกคนครับ ติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ